เอาแล้วเอาแล้วโอ้บักใหญ่บักใหญ่ โอ้ขาดบ่เนาะ ตัวใหญ่ทำไดโอ้ บักใหญ่ โอ้ พี่น้อง บักใหญ่ครับบักใหญ่ โอ้โห ใส่โหดใส่โหด
แต่ว่า
เราเนี่ยมันตัวใหญ่
มีแตะรุ่นบิ๊กบิ๊กพี่น้อง
เราเนี่ยมันตัวใหญ่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ่าวใหญ่มิสานซิตี้ครับผม
กับบ่าวหนึ่งครับผมหนุ่มร้อยเกินใจเกินร้อยครับกินข้าวพี่น้องก้อนสิออกยามบ่วงเอ้ยก้อนสิออกไปใส่บ่วงเติมพลังก่อน
ไอ้บวก บ่าวหนึ่งก็ได้กบนะครับ
ครับ
กบมา
ได้กบลงมาจากร้อยเอ็ดมาฝากบ่าวแยมมาฝากเฒ่าแม่
ตอน
กับ ปลาร้าสับครับ ของแท้
เลยหนึ่งนะครับผมหนึ่งกบใส่ไอ้
หนึ่งกบ
ดอกแค
ดอกแค่แล้วก็บวบบ่เฮ้ย
ตัวใหญ่โอ้
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวก่อน
กินข้าวก่อน จังสิออกใส่บ่วงกันนะครับผม
ก็ได้เวลาแล้วครับ
ประมาณ บ่าย 2แล้ว กินข้าวกินน้ำก่อนจังสิออก ใส่ไอ้บ่วง
พักผ่อน บ่าวหนึ่ง ก็มาอยู่นี่ครับคืนที่สอง
คืนที่สองนะครับก็มาลุ้นกันเฮาสิมานบ่ขึ้นนี่มื้อนี้ก็เป็นสีลมๆอยู่เลย
แปลกเนาะเมื่อคืนบ่ล่มเลย
เมื่อคืนบ่ลม
แต่ว่ายามเว้นมันนี่คือล่มวะ
อาจสิมานครับมื้อแลง
มันอยู่ดอก คันนั่งซื่อๆบ่ได้คันไปหาอันใดแท้เฮ้ย <laughs> อีหลี <laughs> บ่ได้หน่อยก็ได้หลายล่ะ
บ่ได้ บ่น่าได้หลายเฮาเนี่ย
โอ้บ่าวหนึ่งหลุบทุนพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่ แบกหนูจนสิฮอดเถียงละ คือเบาแท้เบาแท้นะฮะ
ท้องขาว
แงกหนูเบิ่งและกะสังบ่าวหนึ่งแตก หนู10กว่าตัวยังอยู่4ตัว ตัวที่4บ่ตายซ้ำพี่น้องเอ้ย จะได้เฮ็ดแต่งใหม่ละขนาดลวดมันยังกัดขาดได้ เอานี่ตาบเอาเนาะ ไอ้ตะข่ายดำๆ เอามาเล่นอีกรอบนึง เพราะว่ากัดบ่ได้บ่ เอา เย็บอ้อมเบิดแล้วแล้วจังมาปิดปากทางผีมันอีกสั่น รูปคักเมื่อเช้านี่โอ้ยออกไปบ่หน่อย
จังจะพอตอนใส่บ่วงนะครับ กินข้าวกินปลาก่อน
อะ อะไรก็ขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อกินข้าวน้ำกัน หนึ่งกบหนึ่งกบ ขออนุญาตกินข้าวกันครับเดี๋ยวออกไปใส่บ่วงพ้อกันอีก ตอนแรกหมดแล้วครับ อ่ะ ขาใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยขาวๆเอ้ย วัน หมอลำซิ่ง หางเครื่อง
หางเครื่องหมอลำซิ่ง คืออย่างว่าอย่างนั้น
เอาแรงแข่งกันเอาเอาเอา
ทีมงานหมูป่า
ทีมงานหมูป่า
ตัวแรกแหกมันครับผม โดนแล้ว โดนแล้ว ตัวแรกแหกมัน ตัวแรกแหกมัน ครับ หนึ่งแต้มนะครับผม บ่าวยำลืมเอาไอ้ขากล้องมานะครับ เดี๋ยวบ่าวยำจะเอาใส่ของเลยนะครับผม เอาใส่กระสังก่อน กะสิถ่ายทำตัวที่มันติดนะครับ บ่าวยำสิยามรอบเดียวนะครับผม โอเคครับผม ตัวสวยๆ ตัวสวยๆ หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้ม เอาละครับ ตัวที่สองครับ โอ้ เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้ บักใหญ่ บักใหญ่ โอ้ ขาดบ่เนาะ อื้อหือ โอ้ บักใหญ่ครับผม ไซส์สวยๆ ไซส์สวยๆ หมายข้างทางนะครับ หมายข้างทาง หมายข้างทาง โอเคครับ เดี๋ยวบ่าวยำจะใส่ของนะครับผม ยังเบิ่งกันไปเรื่อยครับ หลังนี้หายนะครับ ทางข้าม เฮ้ย โอ้ เอาแล้วครับ ได้ยินแต่เสียง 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 ตัวใหญ่ทำได โอ้ บักใหญ่ โอ้ พี่น้อง บักใหญ่ครับ บักใหญ่ โอ้โห ไซส์โหด ไซส์โหด มื้อนี้หนูออกนะครับ บ่าวหนึ่งอยู่ฝั่งพุ้นครับผม มื้อนี้เขาก็จัดหมายข้างทางคือเก่า โอ้โห ไซส์แมว เพิ่มมาอีกหนึ่งแต้มนะครับ โอ้ย ผมว่าหนูสิบ่ออกก็เลยบ่ได้เอาไอ้ขากล้องมานะครับ เต็มๆ เดี๋ยวบ่าวยำจะเอาใส่กระสังก่อน ผลงานครับผม ชมผลงาน โอ้โห ยามบ่วงเขาเดียว ป๊อด มื้อนี้หนูออกนะครับ หลังจากที่หลายมื้อมันบ่ออก สามตัวใหญ่ๆ โอ้โห ครับ ลุ้นกันต่อนะครับผม ตีแล้วครับ ตีแล้ว ตีแล้ว โอ้ ไซส์สวยเหมือนเดิมนะครับ ไซส์สวยเหมือนเดิม ใจเย็น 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 อืม โอเคครับ เพิ่มอีกหนึ่งตัวครับผม กระสังเขาก็เริ่มหน้าหูหน้าตามาแล้ว ครับ ถือว่ายามจะใช้ของครับผม เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้ว โดนจนได้ โดนจนได้ เพิ่มอีกตัวหนึ่งครับผม อันนี้ของห้องก็เริ่มหนาหูหนาตาแล้วนะครับ เพิ่มอีกหนึ่งแต้มหนึ่งตัว บ่าวยามจะเอาใส่กระสังนะครับผม บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาก็ให้พี่น้องเห็นพอเข้าครับ ยามมาเรื่อยนะครับผม ก็ถืกมาเรื่อย มันถืกอยู่บนพังพุ่น เดี๋ยวไปเห็นดิ้นเลยนะครับ ถ้ามันถืก โอเคครับ เดี๋ยวบ่าวยามจะเอากระสังก่อนบัดนี้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ติดแล้วครับ เห็นแต่ตานั่งเขาหมออยู่ ว้าว ตัวใหญ่เหมือนเก่า ตัวใหญ่คือเก่า ตัวใหญ่คือเก่า จะใส่งามว่ะ ข้างทางอะ โอ้ย นี่ใส่สวยๆ ครับ ผม หนึ่งตัว เพิ่มอีกหนึ่งแต้มนะครับผม นี่ เดี๋ยวบ่าวยามจะใส่ของกันบาดนี่ เพื่อกระสังเขาหนาคัก เต็มหม้อกอกแล้ว เว้ย หนูออกคักออกแน่มื้อนี่ โอเคครับ ครับ หลังนี้ถืกแล้วนะครับ พอดีบ่าวหนึ่งมาถือกล้องให้พอดีครับ โอ้ย หนูพวกนี้ออกคัก ออกคักออกแน่ ออกคัก โอ้ย หนู
ตัวงามพร้อมเนาะมื้อนี้เนาะ
ตัวงามพร้อม มันกั้นมาหลายมื้อ สี่ห้ามื้อ บ่ยอมออกจักเทื่อ แล้วมันสิออก บ่มื้อใดก็มื้อหนึ่งวะ
โอ้ย มันทนบ่ได้ดอก
<coughs> หนูเขา
เออ
มาแต่พุ่นแท้ ช่วงลอยกระทงนะครับ หนูมันออกบางๆ มื้อนี้ออกเต็มที่เลยมื้อนี้ โอ้ย บ่ได้เอาขากล้องมา นึกว่าสิบ่ออกหลายคักกว่านี้ เนี่ย มันเต็มกระสัง
เนียน นี่ก็พายซีแล้วทางนี้
เดี๋ยวทางเมืองของบ่าวหนึ่งพร้อมนะครับ นี่ของบ่าว
อันนี้ ยาม อันนี้ของบ่าวยำ อันนี้ของบ่าวหนึ่งในพี่ครับ มันแบบอยากมืดแน่อยู่
มืดแน่
ครับ อันนี้มันบังไป ตัวนั้นของบ่าวยำเบิ่งใกล้ๆ กันเลยครับ โอเคครับผม เดี๋ยวจังใดเบื้องหลังต่อไปครับ
ครับ สรุปผลงานคืนนี้นะครับ มาเบิ่งกันครับผม โอ้ อันยะนะครับ ถืกคักถืกแน่ วันนี้หนูออกนะครับ
ตัวตายก็มีตัวนี้เฮ้ย
นี่บ่
โอ้ บ่ตายดอก เศร้าแหบๆ อยู่
พยายามเทลงถังนะครับผม โอ้ เบิ่งกันว่าได้หลายส่ำใดคืนนี้เฮา มื้อนี้ก็ไปจัดหมายข้างทาง มันกั้นหลายมื้อแล้ว บ่ถืกจักเทื่อ เพราะมันเข้าไปหมดแล้ว บ่ได้เอาขากล้องไปนะครับ คิดว่าจะบ่ถืกบ่ได้บ่เลย <laughs> ก็จะพยายามจะเข้า จะมานอน ที่ไหนได้ โอ้ย สนั่นหวั่นไหว ว่าจะยามคราวเดียวว่าซั่นว่า หนูถืก หนูถืกอยู่สี่ทุ่ม เฮ้ย แบบนี้ อ๋อ มองครับ ออกข้างๆ เลย ข้าง เออ เดี๋ยว เออ ครับ เออ มีแต่บัก <laughs> มีแต่บักคนโหด เอ้ย เงาหาง ถืกก็ได้แค่นี้ ห้องกึกกึก
ยังอยู่ ยังอยู่ ยังอีกสอง เดี๋ยว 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 ดุน
โอ้ย
เอ้ย ลงไป เร็ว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  เห็นบ่หมู่เขาลงเลย อ๋อ
เอ้ย
ลงแล้ว เบิดแล้ว โอเค
โอเคครับ อันนี้รอบกลางคืน อันนี้เป็นรอบเช้าอีกรอบนึง
เงาหาง มึงเงาหาง
เออ
ไปลงไป
โตงามขนาดเนาะ ข้างทางมัน
ลง เออ ลงไงเองกินเลยเว้ย
เออ ลงข้างทาง
โอเคครับ เดี๋ยว
โอ้ ครับผม
เอาเฟียงออกให้เบิ่งครับ นี่ครับ
เอ้ย อ๋อ
โพดแล้ว โพดแล้ว
มันนี่ถืกคักถืกเนี่ย
มือมันออกนี่แหละ
มือออก โอ้ โตงามเลย หนูพุก อ่ะ โอเค
หนูธรรมชาติโดยตรงครับ อันนี้ไม่ใช่ได้เลี้ยง
เบิ่งกันพุ่นละ มื้อเช้าจังมายาม
มื้อเช้าสรุปผลอีกรอบนึงครับผม เอาหาแนวขึ้น เอาเขียงเข้ามาเต็งบ่หรือเอาหยังปะ
ครับ คืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์นะครับผม จะพ้อกันมื้อเช้า บ่าวยามก็สิเฮ็ดแนวกินก็สิพักผ่อนเลยนะครับ
ครับผมครับ ครับผม อ่ะ มื้อเช้าพ้อกันครับผม
ครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม
สวัสดีตอนเช้าครับ
ออกกู้บ่วงครับพี่น้อง เมื่อคืนนี้ก็ได้สมมาพาควรนะครับ มาลุ้นกันรอบเช้า
อากาศพอดีพอดีเนาะมื้อนี้เนาะ
กำลังเย็น
ถ้าออกเช้าหลายกว่านี้มันก็หนาวพี่น้องเอ้ย เอาส่ำนี้ล่ะ
มาลุ้นนำกันครับผม เช้านี้ครับ อย่ามาหลายหลังแล้วหัวถือเขา รอบเช้าโอ้ประมาณรอบเช้า อย่ามาหลายเติบหรอก ครับผม ตัวนี้เติมนะครับรอบเช้าหนึ่งแต้ม เรื่องแห้งมาครับผม เอา มัน บ่วงที่หมดเรากู้มันหลายหรอ เอาถึงตัวเดียวก็รอโอ้ย รอบเช้า มันติดแต่เมื่อคืนนี่บัวหมดละ หนูออกตั้งหัวค่ำรอบเดียว เด็กมาก็เช้าออกนะครับคิดว่านั่นเป็นอากาศหนาวๆ ไป หนึ่งตัว โอ้ไฟเสียครับผม
เซ่เลยเว้ย
สรุปผลงานนะครับ บ่าวหนึ่งที่เดินทางกลับบ้าน
ครับเดี๋ยวบ่าวหนึ่งที่ได้เดินทางกลับบ้านครับสรุปผลงานกะ รอบปีลงมาก็ได้พอสมมาพาควรเนาะ แต่ว่า
รอบนี้
มีแต่รุ่นบิ๊กๆพี่น้อง
รอบนี้มันตัวใหญ่
แม่นรุ่นก่อนบ่าวหนึ่งได้เมื่อ48ตัวรอบนี้ก็อยู่ประมาณ30ครับแต่ว่า ช่วงนี้ หนูตัวใหญ่มันเริ่มดันเข้าข้างหนทางแล้วกับหัวพื้นที่หัวโล้นหม่องที่ว่าผมเคยบอกนี่ล่ะ
บางคนอาจสิว่าหลาแล้วหนูใหญ่หมด
ลาแล้วหนูใหญ่เบิดบ่ยังอยู่เด้อครับเด้อแล้วก็มื้อนี้บ่าวหนึ่งจริงๆแล้วว่าบ่าวหนึ่งว่าสิเมื่อแต่เช้า แต่เผอิญว่า FC จากชัยภูมิกับ อุดรบ่เหรอ
อุดรเพิ่นมาลงหมาย
มาเพิ่นก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วผมคุ้มอยากให้ผมอยู่นำล่ะ อยากให้พาใส่บ่วงพร้อม
เพราะเป็นหมู่กัน
ยังเป็นหมู่กันบัดแต่ว่ามันติดภาระเนาะ2คืนแล้วผมอยู่พี่ผมก็เลยต้องเดินทางกลับก่อน ก็ คือให้บ่าวแย้มล่ะอยู่พี่ดูแลทีมงานเฮา
ครับ
มื้อแลงสองมื้อแลงแล่นสองหม่องกันเนาะแลง
สองหม่องไว้ไทยสองหม่องของทีมอุดรกับทีมชัยภูมิ
ต้องแล่นสองหม่อง FC เฮามาเฮาก็ คือเก่าครับแม่นมาหน่อยมาหลายเฮาก็ต้อนรับเบิดแล้วก็ ปีใหม่ครับ จัดเต็ม
ปีใหม่
กับ FC ทางใดอยากมากินมาม่วนนะครับเด้อ มี
เสียงพร้อม
ระบบเครื่องเสียงมีคาราโอเกะร้องกะว่าอยากมากินข้าวปลาจังซั่นครับ มามามา บ่แน่ดอกบ่าวหนึ่งปีใหม่อาจจะสอดพี่ก็ได้ <laughs> ช่วงนี้กลับขึ้นไปเคลียร์ไอ้ งานทางบ้านก่อนครับ เพราะว่าบ่าวหนึ่งมาสองคืนแล้ว ทางพุ้นเพิ่นก็มี ต้องมีงัวมีหยังเบิ่งเนาะ บ่มีผู้ใดเบิ่งผมก็
ต่างคนต่างมีภาระเนาะ
แม่นๆ เฮามีภาระ
อันกระสังนี่ก็อาจสิเหลียวบ่เห็นแน่นะครับ
แม่น
แต่ก็โตใหญ่คือกันล่ะ เต็มอยู่เด้ มีแต่บักรุ่น โอ้
โอ้ หางนิ้วก้อยทั้งเบิดล่ะ
5 ขีด
รุ่น 5 ขีด รุ่น
ครับ คลิปนี้บ่าวยำกะสิขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับ
ครับผม เดี๋ยวจังใดบ่าวหนึ่งขออนุญาตบาดคำพี่น้องเด้อ ผู้รับชมคลิปของช่องอีสานซิตี้ก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ฝากมาเป็น FC หลายๆ เพราะว่าบ่าวหนึ่งเป็นเทิงหมู่บ่าวแหยม เป็นเทิง FC บ่าวแหยม
ครับ
แล้วก็บ่าวหนึ่งกับบ่าวแหยมนี่ก็พยายามว่าสิเฮ็ดในช่องอีสานซิตี้เฮานี่ให้ดีขึ้นกว่านี้ครับ อันใดมันบ่ดีบ่ควรพี่น้องก็ติชมเข้ามาเด้อครับเด้อ หมู่ผมสิได้แก้ไขปรับปรุงแหม
ครับ
แต่ว่าการหาอยากหากินช่องอีสานซิตี้คือเป็นหลักอยู่แล้วครับ
ครับ
หนึ่ง หากิน สอง ก็คือเป็นการเนี่ยครับ ธุรกิจของครอบครัวคือเลี้ยงหมอกเลี้ยงหมูเลี้ยงอิหยังไป ปลูกผักปลูกหญ้า ไปเรื่อยๆ จังใดก็ฝากพี่ฝากน้อง ฝากกด ให้กดติดตามช่องอีสานซิตี้หลายๆ เด้อครับเด้อ
ครับผม
บ่าวหนึ่งก็สิได้เดินทางกลับอำเภอหนองพอกครับ จังหวัดร้อยเอ็ด จากนี่ไปหนองพอกก็ประมาณ 100 กว่ากิโลครับ
ครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้ ไป เอามาใส่รถ <laughs> เป็นกระสัง
เดี๋ยว บ่ยาก เดี๋ยวเอาขึ้นของขาตั้งลังใส่บ่ยาก เดี๋ยวเอากระสอบมาสูบก่อน มันสิลอยออกอีก หนูก็ลอยออกกระสอบพี่น้อง อันลุย หนูก็ลอยออกกรงพี่น้องเอ้ย ครับผม โอ้ย น้องชายฮัก น้องชายแพง มายามใดก็บ่เคยว่าสิถิ่มอ้ายถิ่มชาย
ถิ่มแต่ยามนอน
เออ นั่นล่ะ ยามหลับตากัน แต่ว่าจะหลับเลย
อย่าไปเฮียนแถวไฟแดงนะเฮา
<laughs> ไล่คุบแล้ว
โอ้ย
หนูจะออก หนูจะออก มันบ่แม่นแล้ว
รถติดเป็นแถวไล่จับหนูท่าน
มันกัดออกไปวัดไอ้มัดกรงเลยบ่ล่ะ
บ่ ไอ้มันไปแล้วหมอนออก แต่ว่าไอ้ที่หุ่มอันนี้ไปแล่นเมือ แล่นเมือนี่บ่เป็นหยังดอก